นี่ไงมาแล้ว
แล้วพวกที่อยู่ข้างหน้าเราจะจะเดินบังเราได้
ขอขอภาพที่ตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะพี่ได้ถ่ายรูปได้ไหมคะ
พี่จ๋า พี่จ๋า พี่ด้านนี้จ้ะกี้
พี่กล้องนี้กล้องนี้พี่คะกล้องนี้เลยค่ะ
พี่จ๋า กี้กี้กี้โอเค อ่ะยัง
พี่ดูฝั่งนี้ด้วยค่ะ
พี่ตรงนี้ได้ลูก
พี่พี่กล้องนี้ด้วยค่ะ พี่กี้กล้องนี้ด้วยค่ะกล้อง พี่หันมาหาแม่หนึ่งทีหันมาหาโซเฟีย
ได้จ้า แป๊บนึงนะกี้จ๋าด้านนี้ กี้จ๋าด้านนี้จ้าโอเคค่ะได้บาง
พี่ค่ะเข้าเวิร์คพอยต์หนึ่งทีค่ะ
ใช่ไหม
ได้ค่ะ ระวังนะไปเดี๋ยวเราคุณระวังหัวนะ พี่หน่อยพี่หน่อยด้านนี้
กล้องหลังหน่อยไปไปกล้องหลังนี่
พี่พี่ตัวนี้จ้ะพี่หน่อยด้านนี้พี่หน่อยด้านนี้
โอเค
พิกกี้พิกกี้ไปไปกล้องนี้หน่อยนะ
เจน
พี่กล้องนี้หน่อยครับ
เจน